คำว่าฉันในภาษาสวีเดน มีสองคำ คำหนึ่งเป็นประธาน คำหนึ่งเป็นกรรม ทั้งสองคำต่างก็แปลว่าฉัน คำแรกก็คือเป็นประธาน jag jag แปลว่าฉัน เช่น ฉันเข้าใจ jag förstår อีกคำหนึ่งที่ก็แปลว่าฉัน นั่นก็คือคำว่า mig mig เช่น เข้าใจฉัน förstår mig ฉันเข้าใจ jag förstår เข้าใจฉัน förstår mig ความหมายต่างกันนะคะ ฉันเข้าใจ jag förstår เข้าใจฉัน förstår mig.